ถ้าหากกำลังมีทุกข์ อย่าคิดว่าทุกข์ของตนเองมากมายกว่าผู้อื่น ท่านกำลังชม SouthernTV ทีวีแดนใต้พบกับรายการที่นี้ควรจะลิก
แม่ผู้ใหญ่สวัสดีค่ะ ไม่ทราบว่าควันโยกไปทำอะไรคะนี่
อ๋ออ๋อเป็ด
นี่ อ๋อไงเป็นแบบนี้เลยเหรอคะเหรออ่านไม่ให้อ่านอื่นบ้างเลยเหรอ
ไอ้คือ ไอโยกผลลำใส่ต้านอะไรแบบเนี้ยปลาปนขากตัวเรื่อง
ปลูกโอ้ เลี้ยงเป็ดไว้เยอะไหมคะ
ก็เป็ดลอยตัวค่ะ
เป็นเป็ดอะไรอะคะนี่เป็ด
เป็ดเนื้อเป็ดพันธุ์บาบารี่ค่ะ เลี้ยงเริ่มในป่า
นี่ เป็ดลอยตัวนี่หนังซับอยู่ปะนี่ทุกวันเลยเหรอคะ
รับทุกวันตั้งเครื่องบดแล้วแต่ยังมาไม่ถึงยังไม่ได้มาที
เครื่องบดนี่เขาใช้ยังไงอะคะ
คือจ่ายยวกต่างตอนเนี่ยใส่กะตีเดียวแป๊บเดียวกันนั่นเลย แป๊บเดียวก็ออกมาเป็นแบบเนี้ยออกมาเป็นเว้น
นี่แต่ละวันให้เป็ดกี่มือได้อะคะนี่
ก็คือตะวังก็คือใส่เรื่อยๆพอเป็ดมันมา ถึงเลยอ้ายไปเรื่อยๆ
อ๋อค่ะนี่ตอนนุ้ยลองทำบ้างได้ไหมคะ
ได้ค่ะ เอาเลย
ชับทีเดียวสั่งต้นเลยได้ไหมไม่ต้องช่วยได้แบบนี้
ได้เลยเอา คว้านของเด็ก
จะทำได้ไหมคะ ไม่ทราบ ลองแรกค่ะ
คว้านของบาง
ไปนี้ไหมคะ
จ้ะ คว้านแต่ก็ซับแต่ก็เอาไปคลุกตัวเดี๋ยววิธีคลุกนี่คลุกลำเข้าไปค่ะ
นี่หน่วยกินเองได้ไหม หน่วยกินเองได้ไหม
ได้ยวก ข้าวแกง
นี่ยวกนี่ ปลูกเองได้ไหมคะหรือว่ามาจากไหน
ค่ะปลูกเองหมดเลยค่ะ ปลูกไว้เริ่มในป่าปาม
นี่ อ๋อ
กล้วยปาล์มพลาวมะนาว
โอ้ดีเลยงั้น
เป็น
เดี๋ยวแต่เดี๋ยวใจหน่วยข้อตามแม่ผู้ใหญ่ไปด้วยได้ไหมเข้าใน
ค่ะได้ค่ะ
สวนนิด เพื่อมีของกินของฟรีได้รอบเอาของฟรีรอบบ้านได้ไหมคะ
ได้ กันนุ้นจะ
เดี๋ยวเราลงไปติดตามแม่ผู้ใหญ่พาเราไปเดินในสวนกันนะคะว่าจะสนุกยังไง ลองติดตามกันเลยค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็จะไปให้อาหารเป็ดกันก่อนค่ะ เป็ดน้อยข้ามาแล้ว
เดียวมาแล้วมา
มาเจี๊ยบเจี๊ยบ เจี๊ยบเจี๊ยบมาเรียบเปียบเปียบ มันจะจิกหน่อยไหมคะ มานี่มาตัวน้อย ตรงนี้ เจี๊ยบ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 อยู่ไหน มา นี่อีกกี่เดือนไหนคะนี่ พอมันโตเต็มที
ประมาณ3 อาทิตย์ เป็ดนี่3 อาทิตย์ รออีก2 เดือน กับอาทิตย์
2 เดือนกับอาทิตย์หนึ่งนะคะ เพราะว่าครบอายุของมันเนี่ยเขาเวลาแม่ผู้ใหญ่ไปขายนี่เขามารับซื้อที่นี่หรือยังไง
ก็ เหมาที่บ้านค่ะ ไปดูบ่อปลานิลกับโอ้ยเลยอ่ะ
โอเค โอเคเลยค่ะ เดี๋ยวหนุ่ยขอตั้งไว้ก่อนได้ไหมอ่ะ
ได้ค่ะ
เดี๋ยวไม่ใจหนุ่ยเจอปลาดุกแม่ผู้ใหญ่รับบ้านจากกัน
ได้เลยเดี๋ยวคนได้อยู่
ค่ะ
อันนี้หน่อไม้ฝรั่งค่ะ
ไหนคะ
ค่ะนี่หน่อไม้ฝรั่ง
เราไปดูหน่อไม้ฝรั่งกันก่อนค่ะ ว่าจะเป็นหน้าตาจะเป็นยังไงนี่เลยค่ะ
เดี๋ยว จะยกอ้อยให้เลยมันจะ คือข้างในนี้มันจะมีปลานิ่นร้อยปลานิ่นถ้าร่องบ่อต่างโน้ฟังกันข่าวกันบ่ต่าง แต่ข้างในอันจะเลี้ยงอ้อยคืออ้อยคมจะเอาขึ้นค่าย
มันอยู่คู่กันได้ค่ะ
ค่ะมันจะอยู่ที่ทางเปล่า คอยอยู่ทางเปล่า พอยกขึ้นถึงมันจะมีอ้อยเต็ม
มีปัญหาอะไรมั้งครับลูกอันนี้เลี้ยงปลานิลหมาขนาดนี้
ถ้าไว้ไม่มี พอดี เลี้ยงธรรมชาติ
น้ำแห้งมั้งไหมครับ
ไม่เอง <coughs> น้ำมันจะช่วยได้ตลอด
ให้อาหารกันเลย มันจะมาไหมคะ
โลมาไม่ โอ้
ให้อาหารไปแล้วปลาไม่มา อากาศมันร้อนเกินแล้วใช่ไหมคะ
ใจเย็น ยกเอาไว้ ยกเอาไว้ จะเวียนไปที่ป่าอ้อยป่ากล้วยนะ
ปุ๋ยนี่มักเองไหมคะ
กามาเก่งมันเลย
อ๋อ ใช่
คือถ้าไม่เด่นดีมากกันดินมันจะไม่กล้ากับดินที่เปล่านี่ ปุ๋ยมักมันเลย
นี่ทุกเลยใช่ไหมคะนี่เบอร์
อย่างเงี้ย
อ๋อ
กินปลาแต่ตัวเดียว
ได้ค่ะหน่วยเอารอบบ้านกันได้ไหม
เอาเลยโอ้ยบอสน้ำมันต่างเดี๋ยวเลยป้าเดี๋ยวมันมาเพิ่งเก็บ
<laughs> รอเม็ด โอเคค่ะเมื่อกี้อุ้ยแม่ผู้ใหญ่พาเราไปให้อาหารปลานี่เลยนะคะตอนนี้แม่ผู้ใหญ่จะพาเรามายกห้อยกันค่ะ
เพิ่งเก็บเลยโอ้ยเดี๋ยวไม่ลงติดไม่นะ ลูกบ้าเพิ่งเก็บติดมามั้ง
มันติด โอ้ย
มันไม่มา มันเพิ่งเก็บ
นี่ต้องเอา ตอนในนี่มาตั้งไว้เองเหรอคะว่าไง
ตั้งเองค่ะ มันเพิ่งเก็บเด็กวันท้องวันนี้ เก็บเอาตัวใหญ่ๆมันใกล้ทั้งอย่างตัวเอียดมันก็ใหญ่โต
นี่โอ้ยนี่ใครได้หลุดต่อเลยได้คะ
ต้นมากันที่ตรงตลาดเขาขาย30แต่ปลาขาย20 บาทก็มาเจอถึงบ้าน
อ๋อค่ะ
ขาย20 บาทเขาจะตั้ง
นี่ได้หลายได้หลายทางด้วยนะคะนี่ มาตั้นจริงไหมผู้ใหญ่เรา สุดยอด
ตอนนี้มันเป็นหนูของมันแต่ตัวน้อยตอนตัวน้อย ตอนมะละกออะไรมันไม่ค่อยนั่นโตไป มันไม่ค่อยสมบูรณ์นะครับ
6 ปีเลยนะคะว่าไง
6 ปี
โอ้
คือ6ปีเดียวว่า
ลางสร้างตัวขึ้นมาได้ขนาดนี้
คือเป็นพลาวเป็นปาล์มเป็นอะไรเป็นเนี่ย เริ่มทำมา6 ปีแต่ว่าพอหลังจากนั้นเติมเนี่ยเพื่อนเราต้องการว่ามีทอน
อืม
ข้างหลัง
ครบ
อย่างต้นพอปันอย่างเยอะ ก็เอาไป
เขาให้มาเขาอย่างไร อุ้ย นุ้ยนุ้ยน้ำ โอ้ย เนี่ยกล้วยไข่เนี่ยแพงไหมคะเราแพงว่ากล้วยอื่นไหมเฮ้ย
อาจจะเพ่งว่ากล้วยน้ำว้า
โอเคค่ะ เราไปตัวกันแล้วหน่วยวันหน่วยแคทยัง หน่วยโต๊ะก้าวยาว
นี่แต่บางคนเนี่ย กาว่าวันรองวันนี้เขาจะเองยาก ตั้งอยู่ทุกวันทุกวันก็ หลาย
โอ้โห
ก็
มา ตรงนี้อะไรอ่ะ ฮะ นี่ก็คือเป็นกล้วยหอมที่ว่าแม่ผู้ใหญ่ได้ปลูกไว้นะคะ อย่างเคี้ยวอยู่เลยแต่ว่าถ้าว่าเราจะขโมยก็ได้ป้าไปบ่มกันเอง
เชื่อหัด เดี๋ยวได้ เลย
เดี๋ยวค่ะหน่วยกลัวลาด เดี๋ยว
เดี๋ยวนี้ถ้าเราเอาได้นะ
นี่เดี๋ยวได้เหรอคะนี่
ค่ะผ่ามีดนะมะ
ทีมงานไก่ป่ามีดมามั่ง เรามาหลักกล้วยกัน หลักกล้วย นี่แม่ผู้ใหญ่ให้กล้วยเอามีดมาไหม
หักต้นมาทางนี้จ้ะ เอาเลย ก็ได้ป่านี้
เราจะเห็นความแตกต่างของ เด็กวัยรุ่นกับผู้ใหญ่นะคะเขามีความแข็งแรงมากเลย
ได้มาแล้วเอา
ได้มาแล้วค่ะ
ว่างยาง
ได้มาแล้วกล้วยเลยนะกล้วยอ้อมค่ะ
กล้วยอ้อม
<laughs> กล้วยอ้อมจอมชวนแม่ผู้ใหญ่เคยดูด้วย เราจะเอาไปนี่เอาไปบ่มใช่ไหมคะเอาไปไหนนี่กินได้เลยไหม
เอาไปบ่มได้
เดี๋ยว เดี๋ยวให้เก่ง นี่ค่ะดูความ อุดม สมบูรณ์ของกล้วยหอมจอมชน B1 B2 ย่างกล้วยเต็มมือเม็ดชาติใหญ่ตกปลานะคะสักไม่ออก
ท่านกำลังชม SouthernTV ทีวีแดนใต้
คือเติมคืออะไรข้างล่างนี่มันจะมีกล้วย
ค่ะ
มีอ้อยแต่ก็มี ต้นหัวคลอกแล้วก็มีปาล์มคืออยู่ กาว่างหมดเลย ภายในอะไร
มันแน่นไหมคะนี่
ไม่แน่นเดี๋ยวคือเรียกไงว่า
แน่นสปาบ
มันอยู่เป็นตะต้วนคือริมนอกนี่มันไม่นั่นกับปาล์มมันจะอยู่ริมนอก ซึ่งกาเนี่ยเราซื้อมาข้างๆนู่นว่าปาล์มจะอยู่นู่น ซึ่งพอตีลังควันกล้วยเนี่ยไปให้เป็ดมัดเลยตอนนั้น ตอนมันจะไปเป็นก้องเป็ดมด
ปลูกเอง
ลูกเองมด
ทำเองสุดยอด
ซึ่งตรงนี้จะมีข้าวกลางนี่จะมีโอยที่
อ๋อค่ะ
โอย อ้อยที่เขาทำไม้น้ำว่านอ้อยทำน้ำว่านได้
นี่ ปลูกเยอะแยะแบบเนี้ยเมื่อบางที่บอกว่าต้องทำคนเดียวค่ะ มันทันเหรอ
ทำเอาเวลาว่างคือตอนแรกกัน ที่5 ปีที่ผ่านมาคือ จะมีเด็กลูกอย่างเดียว ซึ่งนี่พอปีที่6ปีที่5ปีที่6กันคือได้ไงว่าคือแล้วรอรับพ้นอย่างเดียวเลย
เพราะว่านี่เวลาเก็บพ้นแล้วเนี่ย
ค่ะนี่ออยตัดไปโลบางแนวใช้ไปโลบางแนวนี่กำลังรอปีโต
ใครมาช่วยเขาเวลาเก็บ
เขาจะมาตัด
จ้างเขาด้วยไปไหนนะคะ
จางค่ะคือมันโดดที่บ้านเราไอ้ก็อย่างนั้น
อืม ค่ะ
เราว่าอ้อยที่มันจะได้3 ปีปลูกที่นะ
3 ปี
เนี่ย 3 ปี เนียนตัดเหล็กตัดเหล็กไม่กี่เดือนที่นี้ตรงนี้มันจะมาขึ้น ตอนเลกันบ้านกวนตะรีมองกันมันเป็นที่ทำหน้าทั้งหมด คือไม่มีสวนปาล์มไม่มีอะไร ถึง การทำหน้าของชาวบ้านเที่ยวนี้ ไม่ประสบความสำเร็จ คือน้ำจะท่วมพอถึงฤดูน้ำท่วมน้ำจะท่วมมากทีนี้ จะท่วมบ้านเรือนท่วมหลายหน้าคือเสียหายทั้งวัวทั้งควายเลยก็คือเสียหายมากแต่ละปี พอหลังจากนั้นก็คือเริ่มมีโครงการ ปลูกปาล์มน้ำมันคือเป็นการส่งเสริมของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวคือโซนเนียนมาจะโซนเป็นโซนลาบลุ่มเป็นโซนดินเปรี้ยว แต่ก็ได้การสนับสนุนจาก กรมพัฒนาที่ดินนั่น คือก็สนับสนุนโครงการขุด สายหน้าต้นผสมขุดปลูกปาล์มน้ำมัน แล้วกาปาก็เลยมีความคิดคือไม่เน้นไปทางปาล์มทีเดียว คือเพื่อนก็ไปปาล์มทั้งหมดแต่ป้าคิดว่าการที่เราอยู่ทุกวันนี้เราต้องกิน คือเราต้องไปซื้อของมากินมาจ่ายในครัวเรือนก็เลยคิดว่า ปลูกเองปลูกต่างหมดที่ว่ากิน แล้วก็ทุกชนิดจะไม่ไปซื้อที่ร้าน คือจะมีหมดในสวน ทุกอย่างเลย
เราจะเห็นว่าน้ำที่ว่าแม่ผู้ใหญ่ได้มาเนี่ยขุดบ่อขุดคู่ข้างๆนะจะใส่มากเลย สามารถล้างหน้าได้สบายค่ะ
เริ่มคิดมาตั้งแต่ปี52 53เริ่มทำมาในสวนเนี้ยเลยก็จน ปี58 59ก็เริ่มประสบความสำเร็จปลูกกินเองทุกชนิดก็คือปลอดสารหมดเพราะว่าปลูกเต็มหมดเลยในพื้นที่ก็เลยในน้ำคิดว่าถ้าได้ปลาก็ปลาก็อยู่ได้ปกติมันกว้าง เลยก็คิดใส่ปลาเลยก็ใส่อ้อยก้มลงไปเหลาก็ พาน คือตดลองทั้งหมดเลยที่ทำมาคือตดลองเลยก็คือประสบความสำเร็จเศรษฐกิจพอเพียงนี่คือ ไม่จำเป็นต้องทำ100% เพียงแต่ว่าเศษ1/4ยกตัวอย่างว่าเราปลูกอะไรอยู่เป็นหลักเลว แต่ว่าเน้นว่าให้เสริมปลูกผักกินเอง คือต้นไม้ทุกชนิดที่อยู่ในสวนนี้คือมันเป็นพืชระยะยาว ถ้าคิดคือเราปลูกแล้วเราก็เสริมไปเป็นระยะยาวแต่ว่าเมื่อพืชระยะสั้นนี่เราก็สามารถเสริมไปได้ แต่ว่าเน้นให้ปลูกผักกินเองกันอีจนนี่มีก็ไม่สำคัญแต่ยามีเจ็บมีไข้ คือชีวิตก็มันอยู่ได้เลย ซึ่งอยากให้มองเห็นไอ้เนี่ยหลักเศรษฐกิจพอเพียงของนายหลวงนี่ให้หยุดให้ได้ แล้วก็ชีวิตก็ จะดีขึ้นค่ะ เดียวมาแล้วมา
มา เทียบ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  เที่ยว ค่ะสำหรับวันนี้นะคะเราก็ได้มาเรียนรู้เกี่ยวกับการทำเกษตรในหมู่บ้านทะเลมองกับคุณแม่ผู้ใหญ่ นั่นเองค่ะเพราะวันนี้ก็ขอบคุณมากนะคะที่ให้ความรู้พวกมือค่ะขอบคุณมากค่ะ
เดี๋ยว เอากดแท็กซี่ก่อน
ภาคใต้เป็นอีกที่หนึ่งที่มีความหลากหลายทางวัฒนธรรม มีแหล่งท่องเที่ยวให้ลองมาสัมผัสกัน และนี่ก็คือเสน่ห์แดนใต้ที่ทุกคนต้องมาเยือน รวมไปถึงอาหารพื้นบ้านที่มีรสชาติติดปาก อีกทั้งศิลปะวัฒนธรรมประเพณีที่มีความหลากหลาย ที่สร้างความสุขเสียงหัวเราะให้กับคนแดนใต้บ้านของเรา